ดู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 เจอข้างทาง
ตัด
เอาไม้พ่อไปปล่อยพ่อไปปล่อยที่ไหนนะ
ไปวัดสะพานสูง
แล้วทำไมแอะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
โดนทับเหรอ
พระอกเขาอะ
ทำไมมันแอนอะ
โอ้ ดาผอมมาแล้ว
พร้อมเหรอ
ผอมสิ
อยู่กับตาตานะ ให้แผนที่มาดู ดูดูตาตาดูตาตานะจ๊ะทุกคน ปอกมะพร้าวจ้ะ นี่
เถาะต้องเถาะนะ
อันนี้จ้าเจอข้างทาง ดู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 เจอข้างทาง
ตัด
เอาไม้พ่อไปปล่อยพ่อไปปล่อยที่ไหนนะ
ไปวัดสะพานสูง
แล้วทำไมแอะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
โดนทับเหรอ
พระอกเขาอะ
ทำไมมันแอนอะ
โอ้ ดาผอมมาแล้ว
พร้อมเหรอ
ผอมสิ
อ่ะทำอยู่กับพ่อพี่ล่าดูนี่มาดูใกล้ๆนี่ นี่
ผอมไหมเออ
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวมัน
เออหอมหอมเนาะ
นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมเนาะ
เออ
มากับเต่า
อยู่กับตาตานะ ให้แผนที่มาดู ดูดูตาตาดูตาตานะจ๊ะทุกคน ปอกมะพร้าวจ้ะ
พี่ลาไปเอาแผ่นทีมาดู
แสนดีไม่ได้เดี๋ยวมันกัดแสนดีเอาไว้แล้วนั่นแหละ
นี่เขาได้หลานชายใหม่แล้วเนี่ยมา
มาดูได้แล้วหลานชายมาใหม่แล้ว
อยู่เนี่ย